สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูหน่อยนะคะ ในรายวิชาหน้าที่พลเมืองค่ะ ภาคเรียนที่หนึ่งนะคะ สัปดาห์ที่สองค่ะ ซึ่งเรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ ก็คือเรื่องมารยาทค่ะ และเรื่องย่อยที่เราจะเรียนในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ ก็คือเรื่องการเรียนรู้คุณค่าและการบำรุงรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมารู้จักทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกันก่อนค่ะ ทรัพยากรธรรมชาตินะคะ คือสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ และมนุษย์สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการดำรงชีวิตได้ค่ะ ส่วนสิ่งแวดล้อมนะคะ สิ่งแวดล้อมก็คือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราค่ะ ช่วยอำนวยประโยชน์นะคะในการดำรงชีวิต หรือเป็นอุปสรรคในการดำรงชีวิตเมื่อสิ่งแวดล้อมเป็นพิษนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เรามีน้ำไว้ใช้และดื่มค่ะ ถ้าทิ้งขยะหรือปล่อยของเสียลงในน้ำนะคะ จะทำให้น้ำเน่าเสียไม่สามารถนำมาใช้ได้นั่นเองค่ะ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ ต่างก็มีความสัมพันธ์กันค่ะ ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ ย่อมมีผลต่อสิ่งอื่นๆค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เมื่อป่าถูกทำลายนะคะ ย่อมมีผลต่อสัตว์ป่านะคะ รวมไปทั้งแหล่งน้ำและก็ภูมิอากาศด้วยค่ะ ลักษณะเช่นนี้นะคะ เรียกว่าธรรมชาติขาดความสมดุลนั่นเองค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นปัญหาด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ ดังนั้นมนุษย์จึงต้องรู้จักใช้สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ หรือทรัพยากรธรรมชาติอย่างถูกต้อง ไม่ใช้จนเกินขอบเขตและเกินความจำเป็นค่ะ เพราะผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากการกระทำดังกล่าวนะคะ ก็คือมนุษย์เรานั่นเองค่ะ เรามาดูประเภทของสิ่งแวดล้อมนะคะ ประเภทของสิ่งแวดล้อมจะแบ่งออกเป็นสองประเภทหลักๆด้วยกันนะคะ ประเภทที่หนึ่งก็คือสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองจากธรรมชาติค่ะ คืออะไรนะคะ คือสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองหรือมีอยู่แล้วตามธรรมชาตินั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ อากาศ ฟ้าแลบ ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า หิน ดิน แร่ ภูเขา ป่าไม้ แม่น้ำ ทะเล มหาสมุทร มนุษย์ สัตว์ และก็พืชนั่นเองค่ะ อย่างยกตัวอย่างเช่น ภาพที่คุณครูให้นักเรียนดูนะคะ สองนะคะ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นหมายถึงสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์ได้ประดิษฐ์ หรือเสริมสร้างกำหนดขึ้นนะคะ อย่างเช่นวัด โบราณสถาน โบราณวัตถุ โรงเรียน ถนน เขื่อน รถยนต์ วิทยุโทรทัศน์ ที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่ม และยารักษาโรคค่ะ ยกตัวอย่างเช่นภาพที่คุณครูให้นักเรียนดูดังต่อไปนี้นะคะ ค่ะ เมื่อเรารู้ประเภทของทรัพยากรธรรมชาติไปแล้วนะคะ เราก็จะต้องรู้วิธีการรักษาทรัพยากรธรรมชาติด้วยค่ะ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเรานะคะ มีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของเราเป็นอย่างมากค่ะ ถ้าเราไม่รู้จักใช้ให้ถูกวิธีแล้วนะคะ ก็จะทำให้เกิดความเสียหายตามมาหลายประการค่ะ ได้แก่สิ่งแวดล้อมเป็นพิษนะคะ ที่เป็นบ่อนทำลายชีวิตของมนุษย์นะคะ พืชและก็สัตว์ค่ะ ดังนั้นนะคะ เราทุกคนจึงควรช่วยกันรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ ให้คงสภาพอยู่ได้นานนะคะ เพื่อให้เกิดประโยชน์นะคะ และก็คุ้มค่าต่อส่วนรวมมากที่สุดค่ะ ซึ่งการรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็ควรยึดหลักดังต่อไปนี้ค่ะ อย่างแรกนะคะ เราจะต้องดูแลรักษาค่ะ สิ่งต่างๆที่มีประโยชน์นะคะ ให้อยู่ในสภาพปกตินะคะ หรือว่าสภาพเดิมให้นานที่สุดค่ะ สองนะคะ จะต้องซ่อมแซมนะคะ สิ่งที่ชำรุดหรือเสื่อมโทรมนะคะ ให้อยู่ในสภาพดีหรือใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ สามนะคะ พัฒนาหรือ ปรับปรุงนะคะ สิ่งที่มีอยู่แล้วให้ดีขึ้นหรือใช้ประโยชน์ให้ได้มากขึ้นนะคะ สี่นะคะ สร้างหรือเพิ่มเติมจำนวนสิ่งที่มีอยู่แล้วนะคะ ให้มากขึ้นตามความต้องการหรือความจำเป็นค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การสร้างถนนเพิ่มขึ้น การปลูกต้นไม้เพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ ห้านะคะ ใช้สิ่งที่มีอยู่แล้วอย่างประหยัดค่ะ ให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมมากที่สุดค่ะหกนะคะ สำรวจหรือว่าค้นหานะคะ แหล่งทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ เพื่อ นำมาใช้ ให้เป็นประโยชน์ค่ะ และสุดท้ายนะคะ เจ็ดนะคะ นำสิ่งอื่นนะคะ มาใช้แทนสำหรับสิ่งที่ขาดแคลนนะคะ หรือว่าหายากนั่นเองค่ะ ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ เด็กๆจำกันได้ไหมคะ ถ้าเด็กๆยังจำไม่ได้นะคะ ให้ไปทบทวนอีกรอบนะคะ ก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ คุณครูหน่อยหวังว่านักเรียนจะทำแบบฝึกหัดถูกทุกๆข้อนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ พอแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ